หน่วยการเรียนรู้ วันเด็ก วันครูสำหรับในกิจกรรมในวันนี้นะคะ เรามาเรียนรู้เรื่องวันเด็กแห่งชาติกันค่ะสำหรับสัปดาห์นี้วันเด็กแห่งชาติมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะสำหรับวันเด็กแห่งชาติมีความสำคัญอย่างไรนะคะ วันเด็กเป็นบุคคลที่มีความสำคัญต่อชาติ ซึ่งเจริญเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในอนาคต ซึ่งวันเด็กปีนี้จะตรงกับวันเสาร์ที่ แปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองค่ะและหน้าที่ของเด็กมีอะไรบ้าง นักเรียนลองดูสิคะว่าหน้าที่ของนักเรียนต้องมีอะไร ตั้งใจเรียน เชื่อฟังผู้ใหญ่ พูดจาไพเราะ สิ่งเหล่านี้เป็นหน้าที่เด็กที่ต้องควรทำนะคะ สำหรับวันเด็กปีนี้ ถ้านักเรียนไปเที่ยวงานวันเด็กที่ไหน ก็ต้องระมัดระวังโควิด โดยการใส่แมส ล้างเจลแอลกอฮอล์ทุกครั้งด้วยนะคะ